ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่ 3 ของรวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวย
รวยดีคู่ซีคู่รวย
ในช่วงนี้สนับสนุนโดย
ปุ๋ยเม็ดสดชื่น ปุ๋ยอินทรีย์แท้100%ค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้กลับมาพบกับผู้พันเบิร์ดดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อกี้พบผู้พันตั้มไปแล้ว
อ่า
ตอนนี้ผู้พันเบิร์ดมาอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผู้
แหม
ครับ
แนะนำค่ะ
ยิ้มใหญ่เลยพอบอกผู้พันเบิร์ดยิ้มใหญ่เลยได้มาได้ไงก็ไม่รู้ผู้พัน <laughs>
เออ แนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ครับผมสันเพชรธรรมประเสริฐนะครับ
ชื่อ
หรือเบิร์ตนะครับในทีมงานนะครับ
ครับ
อยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ หลังเขื่อนลำตะคองของเรานี่เองครับผม
โอ้เป็นเด็กหลังเขื่อน <laughs> เด็กหลังเขื่อนนี่เองเอาละครับไปรู้จักกันได้ยังไงครับกับผู้พันตั้มครับ
ด้านสุขภาพครับ
สุขภาพ
ครับเรดมอสทำให้เรารู้จักกับท่านผู้พันนะครับ
โอ้โหต้องขอบคุณเลดมอสนะครับที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองได้
เพราะเรดมอส ต้องขอบ ใช่ครับ
โอ้ และถ้าปกตินี่เราจะเข้าถึงยากไหม
เข้าไม่ได้เลยครับ
เข้าไม่ถึงเลย
เพราะว่าท่านผู้พันเนี่ยประจำอยู่สุรินทร์ค่ะ
ครับ
ใช่
ทำงานประจำอยู่ที่สุรินทร์
ครับ
อืม
ไม่
แล้วก็ออกแต่ข้างนอกอย่างเดียวครับไม่ค่อยได้อยู่สำนักงานด้วยและปกติกับราชการกับเรานี่จะแตกแยกกันไปเลยนะฮะ
ใช่
ครับ
เพราะจะไม่มีโอกาสได้เจอกันนอกจากสุขภาพไม่ดีแล้วมาเจอกัน
แล้ว
จะไม่มีโอกาสคุยกันครับ
อื ม
ผมมาเข้าประชุมที่บริษัทสตาร์สัญชัยครั้งแรก
ครับ
กับคุณปุ้ม
ครับ
เป็นผู้นำทีม
ครับผม
ผมก็เลย
เปิดใจฟังอ๋อ
ฟัง การ motivate ของแต่ละบุคคล
ครับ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 
ผมก็ดีใจ ผมก็เอาเรดมอสไปให้แม่ผมทาน
ครับ
แม่ผมเนี่ยซึ่งเดินไม่ได้นะครับ อายุ 85 ปี แม่ผมเดินไม่ได้ แม่ผมมาทานเรดมอสแล้วแม่ผมลุกเดินได้ไปไหนมาไหนได้ ผมก็ตัดสินใจเราจะทำธุรกิจตัวนี้ เพราะแม่
นี่ไง
เป็นคนแรกที่ ดีขึ้นสุขภาพดีทุกวันนี้แม่ผมเดินได้ครับ
นี่ไงครับ โอ้โหสาธุสาธุสาธุ
ผมภูมิใจในตัวแม่ผม
ดีใจไหม เอ
โอ
อ
เพราะว่าแม่ผม้ดีขึ้น
ครับ
แต่วันแรก
แล้วก็ประทับใจมากๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนวันแรกน่ะผู้พันบอกว่ายังไงที่วันแรกปุ้มบอก พี่เบิร์ตบอกว่าผู้พันเอาไปขายเลยนะผู้พันพูดว่ายังไงเดี๋ยวให้ผู้พันเล่าให้ฟังก่อนวันแรก
เออทำไมอ่ะฮะมีบังคับด้วยเหรอครับผู้พัน
ผมบอก เอามาครับ
อ่า
บังคับเราเลยเหรอเฮ้ยทำไมเป็นคนนิสัยอย่างนี้
ผมขายไม่เป็น ขายไม่เป็น
ขายไม่เป็น
ซื้อมาผมก็แบ่งญาติคนละ2 กล่อง2 กล่อง2 กล่องเงี้ยให้ลองทาน
อันนั้นยังไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขาย
แบ่งเฉยๆ
แบ่งให้ทาน
อ่า
ครับ
แบ่ง
และที่ยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อฮะ
ทีนี้สุขภาพมันดีขึ้น แต่ละคนบอกว่าเฮ้ยดีขึ้น
ดีขึ้น หาซื้อที่ไหน
แล้ว ซื้อที่ไหนเป็นอย่างไร
เขาถามเดี๋ยวบอกไปที่ทำงาน
ผมออกไปที่ทำงานไปอำเภอยิ้มเคลื่อนที่
ครับ
ไฟฟ้าถามเลยไฟฟ้าอำเภอสำโรงทาบถามเลย
เออ เขาว่า
พี่สัสดีไปทำอะไรมาผมบอกทานเลดมอสเลดมอสมันคืออะไร อาหารเสริม
เลดมอสคืออะไรไอ้ยักษ์เข้าทาง
นะ
อ่
เราเลย
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครับ
า
พูดงั้นเลยเหรอ
แล้วขายยังไงกล่องละ850เอามาให้ผม2กล่องอาญา
อ่า
อุ้ยทำไมมันง่ายขนาดนั้นน่ะ
ครับผมตกใจ
เอออะไรเมื่อกี้คุณปุ้มเขาบอกให้ไปขายแล้วขายได้ยังไง
แล้วอีก ผมไปที่งานฌาปนกิจศพ
ครับ
ญาติถามเขาเรียกผมไอ้หัวโต
อ๋อทำไมเรียกหัวโตครับ
ไอ้หัวโต ก็ไม่ทราบเขาเรียกมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อครับครับครับถ้าไม่ได้ทำอะไรถ้าดูหน้าตาอร่อย
ไอ้หัวโตไปทำอะไรมา
อ๋อครับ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 
มึงดูดีขึ้น
เอ
บอก
อไปสปามาหรือเปล่า
ไปทำอะไรคิดว่าผมไปทำสปาลูกน้องผมเนี่ย
นี่คือความฉงนครั้งที่สองมีคนทักเราว่าไอ้หัวโต
ครับ ครับ
ไปทำอะไรมา
ครับ
ดีขึ้นโอ้โหเป็นไงครับวันนี้เอง
ดีขึ้น 2กล่อง สั่งเพิ่ม
ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเกษตรละ
เอาละ
หลังจากที่ มี ลูกน้อง
หลังจากที่
ครับ
นะ
ได้ของฟรีไปชุดหนึ่งแล้วเอาไปให้ญาติใช้
อ่า พี่เบิร์ตพาไปดูด้วยใช่ไหมคะที่เรื่อง
ครับ
ใช่ครับ
ของนาข้าวเป็นยังไงบ้างคะพี่เบิร์ต
ครับ
พี่เบิร์ตไปเห็นนาข้าวเขา
ก็นาข้าวเนี่ยนะครับ ผู้พันนี่ก็จะมีภาพ ฝั่งนี้ใช้ฝั่งนี้ไม่ใช้นะครับให้
มีเปรียบ
อ่า
เห็น
เทียบเลย
ใช่ครับว่าของเราดีแค่ไหนนะครับ
โอ้โห
อ่า
แหมราชการนี่ทำละเอียด
ที่ผู้พันได้ไป1ชุดเนี่ยคุ้มมาก
ครับ
สมัคร400บาทเนี่ยครับได้ของมูลค่า440บาท
ครับ
ที่ผู้พันบอกว่าได้กำไรแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้กำไรแล้วนะครับ
ยังไม่ทำอะไรได้กำไรแล้วอ๋อ
นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของผู้พันที่จะทำธุรกิจ
อืม
ครับผมเอางี้ดีกว่าครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้สามารถโทรศัพท์สอบถามได้24ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดฟังไม่สะใจฟังแบบผู้พันพูดแล้วมันยังติดขัดอยู่ไหนมันอยากรู้ว่าเป็นยังไงนี่ขนาดยังไม่ได้ขายนะครับเดือนละ70กว่ากล่องเนี่ยหรือว่าธุรกิจข้าวเป็นยังไงอะไรไงจดเอาไว้ก่อนเลยแล้วก็โทรศัพท์คุยกันด้านหลังหลังจากจบรายการแล้วโทรศัพท์เลยกริ้งกลางได้เลย
ครับ
วิธีการสมัครเป็นยังไงคะพี่เบิร์ตแนะนำหน่อย
พี่เบิร์ต
อืม
อ่า
สมัครยากไหมพี่
ก็ ไม่ยากครับ สมัคร400บาทครั้งเดียวตลอดชีวิตนะครับไม่ต้องรักษายอดเลยนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างผมนะครับ
ครับ
สมัครแล้วผมไม่สนใจเลยตั้ง8-9 เดือนนะ
สมัครแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
นอนเนื่องๆอยู่กับเมีย
พี่เบิร์ตนี่เป็นนักธุรกิจสตาร์ชายปีนี้ก็เข้าปีที่6
ผมปกติเนี่ย
ปีที่6 แล้วเท่ากันกับปุ้ม
ชุดเดียวกับปุ้มเลยใช่ค่ะ
ครับ เข้าปีที่6แล้วครับ
ครับครับครับ
อ่า
ช่วงแรกๆเนี่ยจะไม่สนใจกับธุรกิจตรงนี้เลยว่ามันจะได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ยังทำงานปกติไปก่อน
อยู่ประมาณ 8เดือนครับ
8 เดือนเลยไปทำอะไรอยู่ 8 เดือนครับ
ก็ ทำไร่เกษตรผสมผสาน้
โอ ครับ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 
นะครับปลูกสารพัดจะปลูก
เอาละครับ
แล้วก็มาเริ่มต้นที่คู่ซีปลดหนี้เกษตรกรไทยคู่นี้นะครับ
เอาไปใช้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ
แค่สมัคร
ครับ
แต่ว่าเขาบอกมาแล้วว่าถ้าสมัครแล้วจะเป็นไงฮะ มัน
สมัคร
ให้เริ่มเอาไปใช้พอใช้เสร็จแล้วมีคนบอกว่าพี่ใช้อะไรในสวนของพี่ก็เลยเอาไปขาย
ใช่ครับ อืมนั่นแหละครับ
ช่วงนั้นพี่ก็เอาไปแนะนำบอกต่อก็มี
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆเนี่ยพี่เบิร์ตทำผิดวิธีของ
รายได้
<laughs>
เราอ่ะต้องเอาไปใช้ก่อนแล้วถึงจะกลับมาสมัครอันนี้สมัครไปแล้วยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นแล้ว
เอาไปใช้
เอาไปใช้
เอาไปใช้ถูกใจ
พอใช้เสร็จก็ขายแต่ว่าไม่สนใจเรื่องระบบ
อย่างอีก
ครับ ไม่สนใจเรื่องธุรกิจ
สนใจเรื่องกำไรอย่างเดียวอีกยังไม่เรื่องระบบไม่เอา
อ่าใช่ครับ
8 เดือนผ่านไปเป็นยังไง
เป็นไงครับ
พอเราใช้ของที่ในสวนเราเนี่ยมันผลผลิตมันเยอะ
มัน
ครับชาวบ้านก็เริ่มมา
การเปลี่ยนแปลงเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
ว่าเราใช้อะไรก็ใช้นี่ไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนกับผู้พันตั้มมาเซ
อ่าใช่เหมือนกันเลยครับ
เอาหน้าตาขายก่อนเลยขั้นแรกอ่ะ
ก็เกิดเป็นว่าอ่ะใช้บ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ผมจะต้องเข้ามาที่ศูนย์ของคุณปุ้มบ่อยๆนี่แหละครับ
คราวนี้แล้วโอเคโอเค
เข้ามาบ่อยๆแล้วก็สั่งซื้อบ่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัว
ก็เลยมีละอะไรมีกำไร
มีกำไรขายปลีกทุกวัน
ใช่ครับ
ขาย
มีกำไรขายปลีกทุกวัน
อืม ครับขายปลีกทุกวัน
จนมารู้ตัวเองเมื่อไหร่ครับว่ามีเงินเข้าระบบ
สนใจที่ตรงปลีก ชุดละ190 บาทเท่านั้นเอง
ครับครับครับ
นะฮะตรงระบบเนี่ยไม่สนครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ระบบไม่สนเอาขายปลีกอย่างเดียวก่อน
เวลาผ่านไป8 เดือน
เท่านั้นเองเปลี่ยนแปลงเลยครับ
คุณปุ้มนี่แหละครับบอกเอาธนาคารไปอัพบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นำบัญชีมาให้แล้วฮะ บอกได้ไหมครั้งแรก
ก็ลองเอาไปปรับดู
ชีวิต
กี่หลักครับ
89,000 บาทครับ
89,000 บาทโอ้โห ตื่นเต้นไหม
โอ้โหนอนไม่หลับครับ
ผมว่าเมีย ตื่นเต้นกว่านะดูท่าทางนะฮะนอนไม่หลับเป็นไงครับสมัครแล้วมันดีอย่างนี้จริงๆเหรอ
นอนไม่หลับ ฮะ
ใช่นะคะเพราะว่า
เสริมหน่อยเสริมหน่อย
บริษัทเรา สมัครครั้งเดียวตลอดชีพแล้วไม่ต้องรักษายอดคุณมีรายได้จากการขายปลีก
ครับ
นะคะแล้วก็ค่าคอมมิชชั่น
ครับ
นะคะแล้วพี่เบิร์ตเนี่ยก็ทำงานประจำไป
ครับ
คือรับซื้อเห็ดฟางทำเห็ดฟาง
ครับ
ครับ
การเกษตรควบคู่
ครับ
ทีนี้ก็มีรายได้จากการขายปลีกแต่ว่าไม่ไปดูในระบบเลยว่าได้ยังไง
โอ้
แล้วช่วงนั้นพี่เบิร์ตก็ในเข้าสู่ช่วงที่สภาวะขาดทุนเกี่ยวกับเรื่องการทำเห็ด
อ๋อแต่
ครับ
มีปัญหา
ว่าขาดทุนตรงนั้นแต่มีกำไรตรงนี้
แต่ ขาดทุนตรงนั้นน่ะ แล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีรายได้ในสตาร์ซันชัย
ใช่ครับ ครับ
พอไปเห็นเงินเท่านั้นแหละให้พี่เบิร์ตเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับพอไปอัพสมุดธนาคารดูได้ค่าคอมมิชชั่นเข้ามาผมหยุด
ตกใจฮะไปธนาคารเงินผมมาได้ไง 80,000 กว่าได้
ครับ <laughs> ใช่ครับ
แล้วตรงนั้นทำให้พี่เบิร์ต
ไงงง
เปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เลยครับ
ชีวิต
ชีวิตเลย
ครับ
ทิ้งอาชีพเดิมเลย
ทิ้งตรงนั้นเลยครับแต่ก็ยังปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้
ครับผม
นะฮะไม่ทิ้งโดยเด็ดขาดเลยนะครับ
เพราะเห็นระบบดีแล้วเนาะเอา
ครับก็หันมาทำแบบเต็มที่
ครับ
ใช้ดีบอกต่อบอกต่อบอกต่อ
ห้าปีเต็ม
ครับ
ครับ
ที่ทิ้งอาชีพรับซื้อเห็ดตรงนั้นเลยแล้วก็
ครับ
ก็มาทำแล้วสบายกว่ากันไหมสบายกว่าตอนรับเห็ด
มาทำเป็นนักธุรกิจสตาร์ซันชัย
โหมันเปลี่ยนชีวิตเลยครับจากที่เราไม่เคยได้ไปเที่ยวต่าง
ไหมหรือยังไง
ต่างประเทศ
ประเทศ ไม่ว่าจะประเทศไหนที่ทั่วเอเชียเลยครับ
เอาทำเห็ดแล้วไม่ได้ไปเลยเหรอฮะไม่มีโอกาส
ไม่ได้ไปครับใฝ่ฝันมองเห็นเครื่องบินเนี่ย
เอาแล้วพอเลิกทำเห็ดไปต่างประเทศได้ไงครับ
สตาร์ซันชัยพาไปครับ
สตาร์ซันชัยพาไป
เกาหลีก็ได้ไป
ถูกต้องเลยครับ
เสียเงินเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ไม่ได้เสียแม้แต่บาทเดียวครับ
ฮะพี่โกหกผมอีกแล้ว
โอ้โห
ไม่มีอะเครื่องบินเสียต้องเสียแล้วพี่โกหกผมเนี่ยเหมือนผมทำ
สตาร์ซันชัยจัดให้ทุกอย่างครับ
จริงดิ อะไรมันจะดีขนาดนั้น
ทุกทริปที่บริษัทจัดไปพี่เบิร์ตได้ไปนะคะ
ครับ
ไปกี่ประเทศแล้วครับ
เอเชียเกือบจะหมดแล้วครับ
ก็คือว่า
ตาจมูกเนี่ยนะ
พอเราได้มาร่วมธุรกิจสตาร์ชัยเต็มร้อย
ครับ
เราก็ได้เต็มร้อยจากบริษัทเช่นกันใช่ไหมคะพี่เบิร์ตนะคะอยากให้พี่เบิร์ตฝาก
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อะไรกับ
ฝากกับท่านผู้ชมไว้หน่อยครับ
ท่านผู้ชมที่กำลังตัดสินใจอยู่วันนี้
ครับ ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มามีโอกาส บอกสิ่งดีๆกับเกษตรกรและนักธุรกิจนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านใดที่มองหาอาชีพเสริ
ครับ
มรายได้เพื่อครอบครัวจะอยู่ดีกินดีนะครับ เชิญมาที่บริษัทสตาร์ซันชัยของเรานะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ
ครับ
ทุกอย่างมีคำตอบครับ
โดยทีมงาน
ปุ้มนำรวย
ปุ้มนำรวย
ช่วยกันทำครับ
ช่วยกันทำ
นะครับและผู้พันนะครับฝากนิดนึงครับ
ครับ
เอาละครับพอแล้วฝากแค่นี้ก็พอแล้วผู้พันนะโอ้โหตื่นเต้นมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผู้พันครับฝากนิดนึงครับท่านพูดเลยครับ
ครับก็อยากจะฝากนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านชมรายการนะครับ
ครับ
สินค้าของทางบริษัทสตาร์ซันชัยมอบให้ท่านนะครับเป็นสินค้าราคาประหยัดนะครับ
ครับ
อยากจะฝากว่าลอง โทรศัพท์นะครับตามเบอร์ที่โชว์นะครับสมัครเป็นสมาชิกของบริษัทสตาร์ซันชัยเพื่อใช้สินค้าในบริษัทก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมนะครับเอาละครับนะฮะเวลาของเราก็คงจะหมดแล้วนะครับถ้าท่านอยากจะรู้ลึกๆหรือว่ารู้อะไรอีกต่างๆมากมายหมายเลขโทรศัพท์ครับช่วยท่านได้จริงๆนะครับกับรายการ
ครับ
รวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวย
รวย คู่สีคู่รวยสำหรับวันนี้ผมนกแลบางระจัน
ปุ้มวิรยดา
ผมพันตรีสุบงกตชวนโพ
และ
ครับผมสายเพชรธรรมประเสริฐหรือเบิร์ตครับครับขอ
ครับ
คำกร
ครับกรอนโอ้มีกรอนด้วยฮะครับครับครับ
นิดนึงนะครับนะฮะผมเป็นคนสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับสีคิ้วมีที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับก็ขอเชิญ
ครับ
พี่น้อง ทั่วประเทศเลยนะครับมาท่องเที่ยวที่อำเภอสีคิ้วหรือจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เรามีคำกรของอำเภอสีคิ้วนะครับ
ก็คือ
นครจันทึกจารึกภาพ 4,000 ปี สีเขี้ยวต้นตำนานคู่บ้านลำตะคองครับขอเชิญทุกท่านนะครับอาหารอร่อยครับ
ครับเอาละครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วฝากรายการรวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวยไว้ด้วยทางช่องและเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้
รวยดีคู่ซีคู่รวย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ